สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีมีน ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 นะครับ สำหรับเดือนนี้ดวงชะตาของคนราศีมีน ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ครับ มีการจัดระบบชีวิตขึ้นมาใหม่ มีแนวโน้มที่จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ แต่จะอย่างไรเสียนะครับ คุณเองก็ต้องควบคุมสติควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีแล้วกัน เพราะเป็นช่วงที่อารมณ์มีการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ เรามาเริ่มจากการงานเลยสำหรับคนที่ทำงานประจำและรับราชการ งานของคุณในช่วงนี้มั่นคงขึ้นมาก โดยเฉพาะ บางคนนั้นมีโปรเจกต์หรือหน้าที่ที่คุณรับผิดชอบนะครับ และผลมันดีมากครับ ได้รับคำชื่นชม จากผู้บังคับบัญชา จากเจ้านาย จากคนรอบข้างนะครับทำให้ยิ้มได้สบายอกสบายใจได้นะครับ สำหรับบางคนนั้นอาจจะได้รับงานชิ้นใหม่ มีความรับผิดชอบใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งคุณเองก็จะต้องมีการเรียนรู้สิ่งใหม่เพิ่มเติมนะครับ ถ้าอยากให้อนาคตของตัวเองดีขึ้น ก็ต้องปรับตัวเองนะครับ แล้วในช่วงนี้ คุณจะต้องตั้งสติดีๆครับ จะต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง แล้วใช้ทักษะความรู้ความสามารถเฉพาะตัวที่คุณมี ในการไปปรับเปลี่ยนการงานของตัวเองทำให้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยนะครับ สำหรับ คนที่ทำธุรกิจเองในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงขาขึ้นของธุรกิจ เป็นช่วงที่ชีวิตของคุณนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่ทำธุรกิจนะครับ ในช่วงนี้คุณต้องหาความรู้เพิ่มเติม ต้องพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถของตัวเอง และปรับตัวเองให้เข้ากับคนใหม่นะครับ คนที่คุณเพิ่งรู้จักให้ได้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้ถ้าคุณต้องการ คู่ค้าใหม่ ต้องการที่จะให้ธุรกิจของคุณเจริญก้าวหน้านะครับ คุณก็ต้องพยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ปรับตัว ปรับโปรโมชั่น นะครับ แล้วโอกาสมันจะเป็นของคุณ สำหรับ ธุรกิจที่ถือว่าดีในช่วงนี้ได้แก่ธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ ธุรกิจที่เป็นนวัตกรรมใหม่ ธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารนะครับ ก็ถือว่ายังคงดี ต่อไปครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาในช่วงนี้นักเรียนนักศึกษาเองก็เหนื่อยหน่อยนะครับ อาจจะมีเรื่องราวเข้ามาให้คุณต้องคิดมาก ในขณะเดียวกันนั้นคุณเองก็ต้องพยายามที่จะใจเย็นให้ได้นิ่งให้ได้นะครับ อาศัยความขยันหมั่นเพียรเข้าไว้ เพราะบางคนนั้นอาจจะมีคู่แข่งเข้ามา หรือมีคนมาพูดมาชวนทะเลาะมาใช้กิริยามารยาท ในลักษณะที่คุณไม่พึงพอใจสักเท่าไหร่นะครับ อย่างที่นำเรียนว่าต้องนิ่งให้ได้ใจเย็นให้ได้ครับ ถ้าอยากโดดเด่นอยากเป็นผู้นำในสังคม ต่อไปสำหรับคนที่ตกงานที่ต้องการหางานประจำทำนะครับในช่วงนี้คนที่อยากเปลี่ยนงานมีเกณฑ์ที่จะได้งานนะครับโดยคนรู้จักคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงนะครับ เป็นคนแนะนำงานใหม่ให้นะครับหรือบางคนอาจจะได้งานแบบที่คุณ เรียกว่าพลิกล็อกนะครับไม่ได้ตั้งเป้าไม่ได้คาดหวังแต่ก็ดีครับเพราะการได้งานนั้นดีกว่าการตกงานแต่คุณก็ไปเรียนรู้งานเอานะครับปรับตัวเองเข้าหางานอย่าให้งานปรับเข้าหาตัวคุณซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ต่อไปมาดูกันต่อในเรื่องการเงินบ้าง พูดถึงรายรับก่อนนะครับสำหรับรายรับของคนราศีมีนถือว่าดีในช่วงนี้อยู่นะครับเพราะดูเหมือนคุณยังคงมีเงินเข้ามาค่อนข้างมากนะครับทั้งอาชีพหลักบางคนมีค่าตอบแทนจากทักษะความรู้ความสามารถพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับ สำหรับในช่วงนี้คนราศีมีน คนที่ชอบเสี่ยงนะครับอย่าเสี่ยงมากเกินไปถามว่ามีโอกาสได้เงินไหมมีโชคไหมมีครับแต่ มีไม่มากถ้าคุณเสี่ยงมากเกินไปนั้นมันอันตรายนะครับต้องพูดตรงๆแล้วในช่วงนี้ถ้าถามถึงค่าใช้จ่ายนะครับ คุณจะมีรายจ่ายเข้ามาจากคนใกล้ชิดจากบุตรบริวาร หรืออาจจะมีรายจ่ายแบบกระทันหันแบบไม่ได้รู้ตัวมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใจดีนะครับผมแนะนำว่าคุณทำบัญชีสักหน่อยหนึ่งบริหารจัดการการเงินนะครับเช็ครายรับรายจ่ายและจ่ายเฉพาะสิ่งที่สำคัญเรื่องใดสำคัญมากก็จ่ายก่อนเรื่องใดยังไม่สำคัญเว้นไว้ก่อนได้ก็เว้นไว้ก่อนบ้างก็จะดีกับตัวคุณเอง ต่อไปเรามาดูกันต่อในเรื่องความรักบ้างเรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดเลยนะครับ สำหรับคนราศีมีนที่โสดอยู่เสน่ห์แรงมากนะครับ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาให้เลือกนะครับ บางคนนั้นมีคนพยายามแทรกกลางระหว่างคุณเองกับคนที่กำลังคุยกันอยู่นะครับบางคนนั้นในช่วงนี้เรียกว่าไปไหนก็เสน่ห์แรง ถูกตาต้องใจใครหลายคนทีเดียวนะครับ แต่แนะนำว่าอย่ารีบร้อนอย่าด่วนตัดสินใจเลือกใครคนใดคนหนึ่งเพราะมันจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้ครับ ความไว้วางใจมันไม่ได้ซื้อได้ในวันเดียวนะครับสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่เดิมถึงแม้คุณจะไม่ค่อยสนอกสนใจเขาสักเท่าไหร่แต่ความสัมพันธ์นั้นอย่างที่นำเรียนว่ามันไม่ได้มีเพียงแค่วันเดียวครับ ต่อไปสำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่นะครับ ในช่วงนี้ความรักดีมากหลายคู่ความรักสุขงอมครับหลายคู่ที่มีการตกลงปลงใจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหลายคู่มีการวางแผนจะแต่งงานกันในช่วงนี้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยหลายคู่ครับที่มีโอกาสอยู่ใกล้กันมากแล้วคิดมากยึดมั่นถือมั่นเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่มีการพูดจาแล้วทำให้เกิดปัญหาเกิดการทะเลาะวิวาทกันได้ง่าย จะอย่างไรนะครับถ้ารักกันจริงก็ต้องใจเย็นๆใช้เหตุใช้ผลอย่าใช้อารมณ์ในการพูดคุยกัน เพราะทุกเรื่องนะครับมันไม่ได้จบลงด้วยอารมณ์ ถ้าจบลงด้วยอารมณ์นั่นแปลว่าการเลิกลาหรือ การมีปัญหาที่มันหนักหน่วงขึ้นนะครับ สำหรับผู้ที่แต่งงานกันแล้วที่มีครอบครัวมีเจ้าของอยู่ ในช่วงนี้ความรักดีความรักหวานครับหลายครอบครัวทีเดียวที่มีข่าวดีเข้ามามีการตั้งครรภ์ได้บุตรได้หลานได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในครอบครัวและทำให้ยิ้มได้สบายอกสบายใจครับแต่ในขณะเดียวกันนั้นคุณก็มีโอกาสที่จะเกิดการเข้าใจผิดมีการปะทะกันนะครับปะทะ อารมณ์ปะทะคารมกันได้ใจเย็นๆครับให้คิดเสียว่าเหมือนลิ้นกับฟันที่อยู่ใกล้กันมีโอกาสกระทบกระทั่งกันได้แต่ถ้าเรามีเหตุมีผล มีวุฒิภาวะเพียงพอ ก็ต้องมาพูดมาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับเลือกสิ่งที่ดีที่สุดของครอบครัวอย่าไปเลือกตามอารมณ์แล้วมันจะลงตัวครับ สำหรับสุขภาพในช่วงนี้นั้นคุณต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพราะบางคนนั้นมีความเครียดเกิดขึ้นเป็นความเครียดสะสมทำให้ตัวคุณมีโอกาสเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับบางคนแพ้อาหารแพ้อากาศขึ้นมาหรือบางคนนั้นพักผ่อนไม่เพียงพอทำให้เจ็บป่วยได้ง่าย สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ID Line ไว้กับคุณแล้วนะครับคุณก็แอดไลน์และส่งข้อความว่าอยากดูดวง ผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณเมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณค่อยส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับพอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาและจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้กับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเข้ามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรัก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดี